เอาละฮะในวันนี้ผมจะมาเล่าอีกหนึ่งตัวละครในเรื่อง Hazbin Hotel ที่เพื่อนๆบอกว่าอยากให้ทำเยอะมากๆ นั่นก็คือ Husk นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากเลยฮะเพราะพี่แกนี่โคตรเท่สุดๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะคำเตือนเนื้อหาในคลิปมีการ spoil เพื่อนๆคนไหนไม่อยากโดน spoil ก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนเลยนะฮะ เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของพี่แกกันก่อนฮะ ตัวของ Husk เขาจะเป็นคนบาปที่มีนิสัยขี้หงุดหงิด ติดการพนัน และมีความสามารถในด้านมายากลด้วยนะฮะ ที่สำคัญก็คือเขาเป็นหนึ่งใน Overlord มาก่อนด้วย แต่ก็ได้ติดพนันจนต้องขายวิญญาณให้กับอลาสเตอร์ไป ตอนนี้เขาถูกอลาสเตอร์ให้มาทำงานอยู่ที่โรงแรมพร้อมกับนิฟตี้และทำงานเป็นพนักงานเคาน์เตอร์หน้าโรงแรมและบาร์เทนเดอร์ครับ ต่อมาเราจะมาดูอดีตของ Husk กันดีกว่าครับ ชีวิตของ Husk ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ก็มีข้อมูลที่คุณวีซี่ป๊อปได้บอกว่า Husk ในตอนที่มีชีวิตอยู่ เขามาจากเมืองลาสเวกัสครับ และเติบโตมากับคาสิโนที่นั่นด้วย แถมยังคลุกคลีกับผู้คนหลากหลาย ที่ทำให้ตัวของเขาสามารถพูดได้หลายภาษาฮะ ในตอนเด็ก Husk หลงใหลการแสดงมายากลอย่างมาก เขามักจะไปยังโซนความบันเทิงในคาสิโน เพื่อชมโชว์ต่างๆอยู่เสมอ นอกจากนี้เขายังเล่นแซกโซโฟนอย่างมืออาชีพ ในเล้าบาร์หลายแห่งในลาสเวกัสอีกด้วยฮะ แต่ว่าสาเหตุที่เขาได้เสียชีวิตไป ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะฮะ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตไปในช่วงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีประมาณนี้ครับ และหลังจากที่ตุยเย่เขาจึงถูกส่งลงนรก และกลายเป็นปีศาจแมวติดปีกที่แต่งเป็นทีมมายากลและคาสิโน ซึ่งมันก็เป็นรูปลักษณ์ที่เขาไม่ชอบเลยฮะ ซึ่งพอเวลาผ่านไป เขาจะจำใจยอมรับมันแล้วก็ตาม ต่อมาชีวิตในนรกของเขาก่อนจะมาอยู่ที่โรงแรม Husk กลายเป็นคนที่ทั้งติดเหล้าและการพนันครับ แต่ Husk เองก็ยังคงรักการเล่นมายากล และมักจะใช้เพื่อโกงพนัน หรือแสดง trick เล็กๆน้อยๆมากกว่า จนในวันหนึ่ง Husk ได้กลายเป็น Overlord ของนรก แต่ก็ต้องมาแพ้พนันยาวๆ เพราะเขาติดมันฮะ และเขาก็ได้บังเอิญพบกับอลาสเตอร์ เขาจึงทำข้อตกลงสัญญาเพื่อรักษาพลังของตัวเอง แต่สุดท้ายกลับเสียทั้งตำแหน่ง Overlord และวิญญาณของตัวเองให้กับอลาสเตอร์อยู่ดีฮะ ต่อไปเรามาดูนิสัยของพี่แกกันดีกว่า ซึ่งตัวของ Husk อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่า เขาจะมีนิสัยที่ทั้งขี้หงุดหงิด ขี้เกียจ และค่อนข้างเฉื่อยชา ความสนใจในนรกของเขาตอนนี้มีแค่การพนัน โชว์มายากลเล็กๆ และการดื่มอย่างหนักเท่านั้น และในตอน Loser Baby ป้ายไฟนีออนหลายอันเหนือหัว Husk กลับมีเนื้อหาที่สื่อถึงการต้มตุ๋น ซึ่งน่าจะสะท้อนว่าเขามักใช้วิธีสกปรกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวด้วยก็ได้ครับ และเขาก็ยังเป็นคนพูดจาหยาบ ค่อนข้างจะกันคนอื่นให้ออกห่าง ประชดเก่ง และชอบเล่นมุกแบบแห้งๆด้วยฮะ ในขณะเดียวกันนั้น เขาก็เป็นคนที่ใจเย็นอย่างไม่น่าเชื่อ และรับมือกับเหตุการณ์เพี้ยนๆในชีวิตได้ดี โดยเลือกทางแก้คือ ดื่มให้ลืมทีหลังฮะ นอกจากนี้แล้ว เขาก็ยังสังเกตคนได้ดีมากๆ เขามองออกว่าคนรอบตัวมีปัญหาอะไร เขามักจะให้ความสำคัญกับความจริงใจ และเข้าใจตัวเองดีเช่นกัน พร้อมยอมรับตรงๆว่าการพึ่งพาเหล้าและการพนันไม่เคยช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นฮะ ถึงแม้ภายนอกจะดูแข็งกระด้าง แต่ Husk ก็มีความเห็นอกเห็นใจ และพร้อมจะรับฟังปัญหาคนอื่นแบบไม่ตัดสิน ยิ่งกับคนที่เขาผูกพันมากๆ เขาจะยิ่งเผยด้านที่อ่อนโยน และปกป้องคนอื่นมากครับ ก็เรียกได้ว่าถึงพี่แกจะดูโมโหร้ายไปหน่อย แต่ก็เป็นคนที่ดีและเท่มากจริงๆฮะ ต่อมาเรามาดูพลังของพี่แกกันดีกว่าฮะ ไหนๆเขาก็เคยเป็นถึง Overlord มาก่อน ก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน พลังที่หนึ่ง อมตะ แน่นอนครับว่าทุกคนในนรกต้องมีพลังนี้อย่างแน่นอน เขาไม่ป่วยไม่แก่ และยังคงรูปลักษณ์อายุเท่าเดิม ณ ตอนที่ตุย จะตุยได้ก็ต่อเมื่อถูกสังหารจากอาวุธของเทวทูตเท่านั้น พลังที่สอง การบิน เราจะเห็นว่าตัวของเขามีปีกขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังที่สามารถบินได้ แต่ก็มีการบอกเพิ่มครับว่าเขาไม่ค่อยบินเท่าไหร่เพราะขี้เกียจครับ แถมตัวของเขาไม่ชอบรูปร่างของตัวเองอีกด้วย พลังที่สาม สร้างและควบคุมพลังงาน อย่างในตอน Cursian Core ที่ตัวของ Husk สามารถสร้างและควบคุมพลังงานสีทองปนส้ม ที่มีพวกโพธิ์ดำ ข้าวหลามตัด ดอกจิก และหัวใจผสมอยู่ในพลังนั้นด้วย ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจริงๆ ซึ่งเขาใช้พลังนี้ช่วยสร้าง barrier ล่อปืนเลเซอร์เทวทูตของวอกฮะ พลังที่สี่ เสกสิ่งของ Husk สามารถชาร์จวัตถุที่มีพลัง ระเบิด หรือเฉือนก็ได้ครับ อย่างในตอนที่เขาใช้ทักษะนี้เพิ่มความอันตรายให้กับลูกเต๋าทำให้สามารถระเบิดได้ และไพ่สามารถเฉือนเป้าหมายได้ฮะ พลังที่ห้า Husk สามารถเสกพวกกล่องมายากลซิกแซกเกิลมา เพื่อมันเป็นเกราะและตัวหลอกล่อได้ พลังที่หก ควบคุมไฟ เราจะได้เห็นในตอน Cursian Core ที่ Husk ได้จุดไฟใส่ลูกเต๋าและวงแหวนทอง ซึ่งมันสามารถเพิ่มพลังในการโจมตีได้ฮะ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ของ Husk กับตัวละครอื่นๆในเรื่องกันดีกว่าฮะ คนแรกก็คือนิฟตี้นั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ของเขากับนิฟตี้ก็เต็มไปด้วยความเอ็นดู และความปวดหัวผสมกันฮะ ถึงแม้ว่า Husk จะเป็นคนขี้หงุดหงิดและชอบอยู่เงียบๆ แต่เขากลับใจเย็นกับนิสัย hyper และความซาดิสแปลกๆของนิฟตี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ และเขามองว่าเธอยุ่งยากเกินรับมือ แต่ก็ยอมดูแลเธอเวลาที่เธอเมาจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วค่อยๆเปิดใจรับเธอ ให้เป็นทั้งเพื่อนและหนึ่งในแก๊งดื่มประจำของเขา ถึงแม้จะยังกลัวความโรคจิตของเธออยู่บ้าง แต่ก็ผูกพันกับเธอในแบบของเขาฮะ คนที่สอง ชาลี Husk กับชาลี มีความสัมพันธ์แบบคนขี้หงุดหงิดเจอคนโลกสวย แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกัน หลังถูกอลาสเตอร์ส่งให้มาทำงานที่โรงแรม ชาลีก็ต้อนรับเขาด้วยความสดใสเต็มร้อย ในขณะที่ Husk ตอบด้วยความเฉยเมย แบบขอพักก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจปัญหา ภายในหัวใจของชาลีมากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของพ่อลูก ถึงเขาจะพูดกับเธอตรงๆว่ามีปมเรื่องพ่อ แต่ก็พร้อมจะยืนเคียงข้างเธอหลายครั้ง และในช่วงที่เธอพยายามยืนหยัดตามอุดมการณ์ ถึงเขาจะบ่นมาก แต่ลึกๆแล้ว Husk ก็ภูมิใจในตัวของชาลีมากนะ คนที่สาม แว็กกี้ ความสัมพันธ์ของ Husk กับแว็กกี้ก็เริ่มต้นแบบเกรงใจปนกลัว เพราะแว็กกี้เป็นคนดุและเอาจริงเอาจังในโรงแรมที่สุด และ Husk ไม่ค่อยทำตามที่เธอสั่ง และมักจะโดนเธอบังคับให้ช่วยงาน จนบางครั้งถึงขั้นวิ่งหนี เวลาเธอเข้มเกินไปฮะ แต่เขาก็เข้าใจว่าเบื้องหลังความก้าวร้าวของแว็กกี้มาจากที่เธออยากปกป้องทุกคน และความกดดันที่เธอแบกเอาไว้เอง เขารู้สึกขุ่นใจเธอบ้าง แแต่ก็ให้ความเคารพเธอฮะ คนที่สี่อลาสเตอร์ ซึ่งอลาสเตอร์เป็นเจ้าของวิญญาณของ Husk และเป็นคนที่ดึงเขาเข้ามาทำงานในโรงแรม โดยไม่ถามความสมัครใจของเขาเลย แถม Husk ก็ไม่เคยปิดบังว่าเขาเกลียดการโดนบังคับแบบนี้ พร้อมดูถูกอลาสเตอร์แบบไม่แคร์ชื่อเสียงของ Radio Demon เลย ในขณะเดียวกันก็กลัวอลาสเตอร์ เวลาที่อีกฝ่ายจริงจังหรือโกรธเพราะถูกผูกไว้ด้วยสัญญาที่ทำให้ไม่มีทางหนีได้ แม้พวกเขาจะทะเลาะกันและกัดกันบ่อยๆ แต่ก็มีช่วงเวลาที่อลาสเตอร์ช่วยเขา และ Husk เองก็เป็นห่วงอลาสเตอร์อยู่ลึกๆฮะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดข่มขู่ ผูกพัน จำยอม แบบไม่ลงตัวสุดๆฮะ คนที่ห้า วอล์กความสัมพันธ์กับวอล์กก็เรียกสั้นๆว่าเกลียดขี้หน้า ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอวอล์กฮะ แถม Husk ยังโดนดูถูกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของโรงแรม และยังทำให้รถไฟพุ่งชนเขาระหว่างโชว์ มันทำให้ Husk ไม่เคยคิดจะมองวอล์กแบบอื่นนอกจากตัวซวยหรือศัตรูครับ คนที่หก วาเลนติโน ซึ่งวาเลนติโนก็คือ Overlord ที่ Husk เกลียดมากที่สุด เพราะว่าวาเลนติโนทำร้ายแองเจิลดัสทั้งร่างกายและจิตใจ หลังจากที่ Husk เข้าใจว่าทำไมแองเจิลถึงติดอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆแบบนี้ เขาจึงโกรธและพร้อมสู้กับวาเลนติโนถึงตายได้เลยฮะ คนที่เจ็ดแองเจิลดัสแองเจิลดัสคือคนที่มีความหมายต่อ Husk มากที่สุดเลยครับ ความสัมพันธ์จากแรกเริ่มที่ Husk มักจะรำคาญแองเจิลที่ชอบจีบเขาแบบไม่เกรงใจ แต่พอเวลาผ่านไป Husk กลับกลายเป็นคนที่คอยห่วงแองเจิลมากที่สุด และทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แถม Husk ยังเป็นคนที่คอยช่วยแองเจิลให้ต่อสู้กับปัญหา การเสพติดความสัมพันธ์กับวาเลนติโนและความเจ็บปวดในอดีต ถึงขั้นยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยแองเจิลอยู่หลายครั้ง มันทำให้ความผูกพันของทั้งคู่เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ Husk เริ่มรู้สึกบางอย่างเกินเพื่อน ซึ่งเขาไม่ยอมพูดตรงๆซะอย่างนั้นฮะ ก็เรียกได้ว่าใครที่เชียร์คู่นี้ต้องเตรียมลุ้นได้เลยฮะ คนที่แปด เชอร์รี่บอม ในช่วงแรกๆ Husk ไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ฮะ เพราะชอบพาแองเจิลไปทำเรื่องเสี่ยงๆ แต่พอเวลาผ่านไป Husk ก็รู้เลยว่าชีวิตของแองเจิลจะดีขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ยอมรับเพื่อนสนิทอย่างเชอร์รี่ฮะ ต่อมาเขาก็เริ่มสนิทกับเชอร์รี่ จนได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งในเพื่อนนักดื่มของเขา แหม พี่แกเนี่ยอะไรๆก็หมุนรอบตัวแองเจิลจริงๆนะ คนที่เก้า แบ็กสเตอร์ Husk กับแบ็กสเตอร์ มันเป็นความสัมพันธ์แบบคนขี้บ่น มาเจอนักวิทยาศาสตร์ประหลาด ในตอนแรก Husk รำคาญแบ็กสเตอร์มากๆ เพราะแบ็กสเตอร์ชอบวิเคราะห์พฤติกรรมของเขาแบบจิตวิทยา แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ร่วมมือกันได้ดีในงานของโรงแรม คนที่สิบ เซอร์เพนเทียส แน่นอนฮะว่าทั้งคู่เจอหน้ากันครั้งแรกก็ไม่ชอบกันอย่างแน่นอน เพราะเซอร์เพนเทียสดันไปโจมตีโรงแรม แต่พอเพนเทียสเข้าร่วมการไถ่บาปและจริงจังมากๆ มันทำให้ Husk ยอมรับในตัวของเขาครับ คนที่สิบเอ็ด ลูซิเฟอร์ Husk เป็นคนที่แสดงความสุภาพให้กับลูซิเฟอร์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกหวาดระแวงเพราะลูซิเฟอร์เป็นราชาแห่งนรกครับ และเขาก็มองว่าลูซิเฟอร์เป็นพ่อของชาลี มากกว่าจะมองว่าเป็นภัยคุกคามนะครับ คนที่สิบสอง มิมซี่ ซึ่ง Husk จะมองว่าเธอเป็นตัวปัญหาที่เดินได้ เพราะเธอมันจะสร้างเรื่องจนอลาสเตอร์กับ Husk ต้องมาช่วยแก้ ซึ่งเขาก็รำคาญเธอมากๆ แต่ก็จำใจรับมือ เพราะทั้งคู่ต่างสนิทกับอลาสเตอร์ฮะ ต่อมาเรามาดูเรื่องที่น่าสนใจของ Husk ดีกว่าครับ เรื่องที่หนึ่ง ชื่อของ Husk ก็หมายถึงซากแห้งๆที่ไร้ค่า ซึ่งสื่อถึงตัวของเขาตรงๆ เพราะในนรกเขาก็เหมือนเปลือกเปล่าของคนที่เขาเคยเป็นครับ แต่มันก็ได้มีแฟนคลับคนหนึ่งได้บอกกับคุณวิซซี่ป๊อปว่า Husk ก็แปลว่าจำได้ในภาษาเดนมาร์กและนอร์เวย์ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าก็เข้ากับตัวของเขาดีนะ ถ้ารู้เรื่องราวของเขา เอาละสิ พอคุณวิซซี่ป๊อปพูดแบบนี้ ผมก็อยากรู้เลยเลยครับ เรื่องที่สอง ในส่วนของลวดลายบนขน หมวก และการแต่งตัวของ Husk ที่เราเห็นเนี่ย มันมาจากชุดของนักมายากลยุคเก่าๆนั่นเองฮะ เรื่องที่สาม ก็ได้มีการยืนยันแล้วฮะว่า Husk เป็น pansexual หรือก็คือการที่รู้สึกชอบ ถูกดึงดูด หรือรักคนคนหนึ่งได้ โดยไม่สนเพศนั้นเลยครับ และถูกอธิบายว่าไม่สนเพศสนคน ซึ่งมันหมายถึงความเปิดกว้างของเขา ไม่ได้หมายความถึงความเจ้าชู้นะฮะ เรื่องที่สี่ ในตอน Welcome to Heaven Husk ก็ได้ชื่นชมคลับ Consent ว่าตั้งได้ดี คำว่า Consent มันแปลว่าความยินยอม ซึ่งต่อจากเหตุการณ์ใน Masquerade ก็ได้แสดงให้เห็นชัดว่า เขาให้ความสำคัญกับขอบเขต และความยินยอมนั่นเองครับ เรื่องที่ห้า ถึงแม้ว่า Husk จะเป็นคนนิสัยไม่ดี ปากร้าย พูดทีก็แทงใจดำใส่คนอื่น แต่เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า เขาน่ะเข้ากับเด็กได้ดีมากๆเลยฮะ ก็เลยได้ว่ามีมุมที่อ่อนโยนเหมือนกันนะครับ เรื่องที่หก คุณวิซซี่ป๊อปก็ยังบอกเกี่ยวกับตัวของ Husk อีกด้วยว่า เขาน่ะเป็นสัตว์ขนฟูที่กอดเก่งมากๆด้วยนะ แต่ก็จะกอดแค่คนพิเศษเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะไปกอดใครมั่วซั่วนะ เรื่องที่เจ็ด ตัวของเขาเองมักจะถูกเรียกว่าอาแก่ขี้หงุดหงิดขี้เมา ที่ติดการพนันและซิการ์ ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังพยายามเลิกติดการพนันอยู่เรื่อยๆในโลกนรกฮะ เรื่องที่แปด คุณวิซซี่ป๊อปได้ออกมายืนยันว่า Husk มีพลังปีศาจหลายอย่างมากๆ และถ้าสู้กับ Angel Dust แบบจริงจัง จะเป็น fight ที่สูสีกันสุดๆ แต่ Angel จะเร็วกว่า ส่วน Husk จะมีพลังมากกว่าฮะ เรื่องที่เก้า ในช่วงแรกๆ Husk ไม่ค่อยอยากจะสนิทกับใครในโรงแรมเลย ก่อนที่ในภายหลังเขาจะเริ่มเปิดใจและค่อยๆสนิทกับคนอื่นๆในโรงแรม โดยเฉพาะกับแองเจิลครับ เรื่องที่สิบ ใครที่ ship Husk กับแองเจิลต้องดีใจอย่างแน่นอนฮะ เพราะคุณวิซซี่ป๊อปได้บอกว่าความสัมพันธ์ของ Husk และแองเจิลค่อยๆพัฒนาตลอดซีรีส์ เธอจงใจให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาครับ แต่เธอก็ไม่บอกว่าจะโรแมนติกหรือไม่ เอาไงมาได้กลิ่นมาม่าแปลกๆตอนท้ายวะเนี่ย และเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ทางเว็บไซต์ Hazbin ก็ได้แจกสูตรเครื่องดื่ม Husk Holiday Grog ให้แฟนๆได้ลองเอาไปทำกันด้วยนะฮะ สูตรก็จะมีตามนี้เลย แต่น้องๆคนไหนที่อายุยังไม่ถึง ผมก็ไม่แนะนำให้ไปทำตามนะ รออายุถึงก่อนนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Husk จาก Hazbin Hotel ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดูจะไม่เอาไหน แต่กลับเป็นคนที่เท่แบบสุดๆเลยแหละครับ ผมเองก็ชอบพี่เก๋มากๆเลย ยิ่งในตอนซีซั่นหนึ่งที่เขาร้องเพลงคนขี้แพ้ให้ Angel Dust ฟัง ในตอนที่ Angel Dust กำลังท้ออยู่ฮะ ก็เป็นฉากที่ผมประทับใจแบบสุดๆไปเลย แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ